ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับน้านนท์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามากับไต่บ๊อบ นี่ครับวันนี้เรามาลงคลองแถวๆแม่กลองครับมาตีปลาช่อนกันก็นี่ครับวันนี้เอา กบยางของคนขยันเยอะ 3.5 เซน นี่ครับ มาลงคลองกันก็แล้วก็วันนี้มีตัวใหม่ 4 เซนนะครับ ก็วันนี้เอา4 เซนมาเทสด้วย ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้ จะมีผลงานมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ไปครับไปลุย นั่งนอนอยู่ข้างใน
เป็นรูแล้ว
นี่
แม่งบนี้ติดทุกอย่างยกเว้นปลา เรื่องหัวหานะ มียุงหรือโห
เข้าไปอยู่ใต้ผักตบ อันนี้มันคืออะไรพี่บ๊อบ
ไหน
เนี่ย ข้างในเนี่ย
หาต้นผักบุ้งไว้เราไปไม่ได้มีแค่พอมีช่องไป ออกไอ้นี่เลยออก ปากท่อ อยู่แล้วปลาตัวแรก
โดนแล้วครับ เต็มปาก สวยๆครับเบิ้ม
ได้ ตักไหมเนี่ย
ไม่ต้องเลย
ลองมั้ง
ชึบเฮ้ย หลุดพอดีครับผม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ครับ กบยางคอคงขยันเยอะนะครับ สีเลมอนเช้านี้แต้มแรกมาแล้ว
ตัวสวยอยู่
ไปครับ <coughs> มันอยู่ในผักอ่ะ ติดหญ้าอีก เข้าหน่อยไหมครับ ไปล้อในอู่เลยไหม ฟิง มีตัวหน้าพุ่มนั้นนะ เมื่อกี้ขยับ แต่ไม่น่าใหญ่ มุดน้ำมาเลย เรียบร้อยครับ
ไม่ไป หักอะไรกันบ้างเลย
ใส่ดีใส่ดีสุบเรียบร้อย แต้มที่สอง
สวย
แต้มที่สองมาแล้วครับผม
ยังมีอีก ทางซ้ายมันตื้นเลาะซ้ายอีกเดียว
เรียบร้อยครับ
ไปได้กลาง
นี่ครับ กบยางคอยคนเยอะครับเช้านี้ครับแต้มที่สองไซส์สวยครับนี่ครับ นี่ครับ เต็มปากครับ ปลาช่อนคลองครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมกันต่อ
คนมือเยอะเหนื่อยนะ ข้างล่างก็ไปได้ บ่ายจมน้ำ โดนแล้วปุ๊บโอ้โห
วิ่ง กัดหัวยู่เลย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
โดนไปด้วยนะ
ฮะ
กัดโดนด้วย วิ่งตามมากัดเลยเด็ก
มันน่าจะอยู่ใต้บัวไอ้ใต้
มันอยู่ใต้กองกระป๋องตามมา
โดดกัดเลย
กัดกลางน้ำ เข้าใต้สะพาน
นี่ครับ สายสวยครับ นี่ กัดของอย่างเยอะสีส้มครับ ของเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
นะ ไปที่เดียวกันหมดเลย
นี่ครับ นี่ครับกบยางของคนอย่างเยอะครับสีส้ม
ไปเข้าใต้สะพาน
นี่ครับ สายสวยครับ นี่ กัดของขยันเยอะสีส้มครับเขาเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
นะ ไปที่เดียวกันหมดเลย
นี่ครับ นี่ครับกบยางของขยันเยอะครับสีส้ม
ลงแล้ว ไม่มีตัว
หนุนนะครับ
เขาสองเข้าสอง
กบยางคงขยะเยอะ สีส้มนะครับ เต็มปากครับตอนนี้ นี่ครับ สวยๆเลย
ได้ตัวพอได้ตัว
นี่ครับ กบยางเขาคงขยันเยอะนะครับ 3.5 เซนนะครับสีส้ม ถือว่าไซส์สวยครับปลดไปก่อน นี่ครับผมไปครับ โอ้โอ้ โอ้เอี้ยวเกิน โอ้ยไอ้ยี่ตะคริวกับแดก
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมีอีก
ฮะ <laughs> เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อครับ <laughs>
มีขนาดนี้กำลังดีไม่ต้องแรงมาก
นั่นนะ ตัวเล็กเลยพี่บ๊อบ
นั่นน่ะ
<laughs> เหยื่อครับ ปลาอะไรตามวะ
ตัวป่ะ ไม่มีตัว
ชิบหายแล้วได้
เฮ้ย พี่แจ๋น ไม่ใช่เรือ
ใจเย็นใจเย็นตุบ
บอกจะเล่นนะ
แต่เองกัดไต่ลงน้ำไปเนี่ยนะข้าไม่มีคนพายเลยกันเลยนะ
ตกซ้าย โดนแล้วโอ้โห
อุ้ย
อุ้ย หลุดอีก
เฮ้ย
มันต้องมีกันบ้างหลุดอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ไซส์ดีนะ
ไปได้ไปได้ อยู่ปากโล
โอ้โหเหี้ยกัด เหยื่อไอ้นี่ไปเลย
กัดจริงเนี่ย เอาทิ้ง
แป๊บดูดิ
กัดจริงผมไม่อยู่ ช่วงไหนช่วง ตอนมีนา ช่วงมีนาเมษาน้ำจะแห้งแก่เลยในคลองไม่มีน้ำอ่ะ
เหรอ
ไอ้นั่นแหละช่วงนั้นแหละถ้าแบบ
อุ้ยโทษพี่บ๊อบ
คลองมันไม่ตันนะ โอ้โห
โอ้โหเขี้ยวลากเหยื่อไปเลย
แล้วโดน
มันอยู่ได้ไงวะ
โอ้โหขันเลย
ลากเหยื่อไปเลยอะเมื่อกี้
สวนเลยดิ
ใช่ คือผมส่งจะส่งทิ้งไงจังหวะส่งทิ้งปุ๊บคือสายมันไปแล้วอะ
โอ้โหขึ้นจิบน้ำอยู่นี่ เอ้า มันวิ่งสวนออก
คือแบบอุ้ยอ้าวเหี้ย เราตกน้ำ
ใหญ่เนี่ย
คือแบบจังหวะจะส่งไงแล้วมันสายมันวิ่งแล้วอะเราก็ต้องวัดจริงปะล่ะ
ต้องวัดเลยเพราะมันกัดแล้วมันวิ่ง
เออ ใช่
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนี่ อยู่ไหม
เรียบร้อยครับ มาแล้วครับแต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ เต็มปากครับผม ยกเลย โอเคครับผม นี่ครับ เต็มปากแล้วกบยางคอคงขยันเยอะครับ 3.5 เซนครับสีส้ม เรียบร้อยครับปลาช่อนของ อ้ายดิน กบหัวยู่ครับ
ตรงนี้มันเป็นลานอยู่ มันมีตัวก็ปักเลยนะ
เมื่อกี้เห็นมีกัดลูกปลาอยู่นะ เลยไปอีกพี่บ๊อบเลยไปอีก ตรงนู้นเลยไปอีกแล้วตีทะแยงเข้านี่
อย่างนี้
ควายหลับตากัดไอ้เหี้ย
แหมันหนุนไอ้สลายมันหนุน อยากได้ยินเสียงนี้แหละ ไม่โดนนะ
นั่นแน่
มันยังไม่โดน ไอ้ ตาย มานี้ระวังนี้
สวยๆครับ
ระวัง นี่แหละเสียงนี้แหละ
เรียบร้อยครับไซโลเรามาแล
นี่แหละเสียงนี้แหละที่ต้องการบอกแล้ว
้ว ไซโลเรามาแล้ว
ไม่พลาดโอ
ไอ้ปดิอ
้ เชื่อไต่สิ
ี
ยังข้างหน้าอีกกอนึง
มาแล้วครับไซโลเรามาแล้ว
สองตัวแล้วตรงเนี้ย
ตัวนี้ไซสวยครับผม
เข้าร่มก่อน
คารมคารมคารม
แล้วมันต้องมี
นี่ครับ
ของแท้นี่แหละ
ไซโลมาแล้วครับ โอ้
จะหนีไปไหนมันต้องเจอ
ต้องขยี้ ทีแรกจะเปลี่ยนสีอยู่แล้วนะ
เปลี่ยนลงมันอยู่ตรงนี้แต่มัน
ทีแรกจะเปลี่ยนสี จะลองเปลี่ยนสี
ทีแรกมันหนุนสลายไงมันไม่โดน
เรียบร้อยครับ หมดติดหลุดครับตัวนี้
โอ้ย
มาแล้วครับ
ไปสวยเลยเนี่ย
สายโลนะครับวันนี้
เยี่ยม
เยี่ยมครับผมกบนี้ครับ เต็มปากครับกบยางคอยคงขยันเยอะครับ 3.5 เซนครับสีส้ม มาแล้วครับไซโลวันนี้ครับ
ได้การ นี่แหละต้องตีใกล้ๆแบบนี้เดี๋ยวค่อยๆย่องๆเข้าไป
นี่มันกัดจุบแรกไม่โดนนะ
ยังอยู่มันไม่ไป
มีเปลี่ย นที่ เดี๋ยวก่อนผมเอาครีมใหญ่มา
น่าจะอยู่สองตัวตรงนี้ ไม้นี้แหละที่ตามหาอยู่ เต็มคำ
เข้าเพดานบนครับอยู่ นี่ครับเรียบร้อย ดูไหมครับดูไต่ยังไงครับ
แจ่ม
ไต่การันตีครับ ไป ตามหากันต่อไป
ตรงนี้น่าจะหลายอยู่
ไต่บอกวันนี้น่าจะหลายตัวครับ ปลาใช่ไหมไต่
ยุงกัด
ยุง
ไม่ใช่ปลา เอาหน้าเพิ่งจะเริ่ม
นี่นะครับ กบยางคอคนเยอะๆนะครับ ใส่ปลาช่อนต้องมีไปติดกล่องครับ โอเคเหยื่อยังนี่ครับนี่ก็ได้กี่ตัวแล้วนะตายตอนนี้กี่ตัวแล้ว
รู้สึกว่าจะ7หรือ 8
7 7 8 ตัวแล้วครับเหยื่อยังไม่เป็นไรเลยครับ นี่ครับ ยังสภาพดีอยู่เลย โอเคครับไปตามมาต่อ
อ่ะลุย
ก็ตัวนี้นะครับ ปลาดาบ <laughs> ผอมเลยหัวโตตัวรีบ อย่าปลดเหยื่อตัวนี้ปล่อยนะครับ ปลาไม่สมบูรณ์ครับก็ตัวนี้ปล่อยไป โอเคไป ไปครับลุยต่อ เรียบร้อยครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้
สวย
จิปเปอร์ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> สวยๆครับตัวนี้
นอนตามกอบัวนี่แหละ
เข้ามุมปากพอดีครับหมดติดหลุด
หลุดพอดี
หลุดพอดี
นอนเนียนเนียนเลย นอนข้างกอบัวกับสลายนี่เอง
ขึ้นมาจิบด้วยนะ ขึ้นมาจิบก่อน ยาวเลย นี่ครับ
โอ้โหติด
ตัวหมานของเราครับ นี่ครับ กบยางของคนขยันเยอะครับ 3.5 เซนเหมือนเดิมสีส้มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูปลากัน นี่ครับ
หลุดน้ำต้ม
ตัวสวยครับตัวนี้ ช่อนคลองไป
จัดเหยื่ออยู่
ไปครับ เรียบร้อย
จัดเหยื่อยัง
ฮะ
เหยื่อ
จับแล้ว
ต่อ
แม่ขึ้นจิบ ตัดหน้าตัดตาไม่เอาได้ไง
เจออีก
ตั้งใจกัดด้วย
ท้องขาวแหละดำพอๆเลยน้อย
ไหน ไปได้ป่ะพี่บ๊อบ ปลาหนีอะไรเห็นตัววิ่งตามเลย